โอ้โห นอนกันเกลื่อนเลยค่ะทุกคน พี่หมี กะเพรา กะเพราก็มาแจมกับเขาด้วยอะ อะไรล่ะ ก็นอนไปสิทุกคนดู อ่ะ เห็นคุณนายแสนรู้ไหมคะกดจับอยู่นู่นนะคะทุกคนหน้าประตูทุกคนเห็นไหมดำๆนู่นนะคะ อ่ะ ทำไมอ่ะลูกมันร้อนเหรอ ป้า ดาเอ้ย ดา สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ ครับ คุณนายแสนรู้แย่งที่นอนเหรอลูกเหรอ อุ้ยแมวจอน ไอ้แมวจอน <laughs> แย่นางนะคะทุกคนคุณนายแสนรู้นู่น เกลือนเลย เกลือนกันเลยอ้าว อุ้ยอะไรก็ไม่รู้คนเนี้ย เสียงไปนอนได้แล้วไปไปนอนไปดูพี่หมีด้วยน่ะ ครับครับลูกครับครับ อ่ะให้เขานอนกันนะทุกคนนะ นอนได้แล้วลูกนะเผา เผาอู้ดูพี่หมาดูพี่หมา ดูพี่หมาดูพี่หมาเอาเอาเอาออกมาลูกเอาออกมาโอ้ยของเล่นเดี๋ยวมันบาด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 ตูด นะดา